สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ 10 สิงหาคม 2566 นะครับผม FC ก็ถามเขามาหลายนะครับ เมื่อวานเป็นวันพระนะครับเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าฟ้าวนอนเด้อ ครับฟ้าวฝันนะครับฝันยำบอนะครับเมื่อวานนะครับผมเมื่อคืนนะครับก็ได้ เสียงฝันนะครับขอพรเพิ่นแล้วนะครับเนาะครับวันพระกะทำประจำนะครับเนาะขึ้นดอกไม้ถวายน้ำครับผม และก็ได้ลอตเตอรี่เมื่อวานก็ได้ลอตเตอรี่มาอีกท่านผู้ชมนะครับผมได้ลอตเตอรี่950ครับได้950มาก็เลยเสี่ยงฝัน นะครับผม เสี่ยงฝัน มื้อคืนนี้นะครับบ่าวเฒ่าเป็นคนนอนหลับยากพี่น้องกว่าจะหลับก็เกือบตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งกว่าๆครับ ก็มาสะดุ้งช่วงตีสองตีสามนะครับท่านผู้ชมประมาณตีสาม ครับ ในความฝันพี่น้อง ในความฝัน ฝันว่า บ่าวเฒ่านี่ถูกลอตเตอรี่นะครับ รางวัลที่ห้านะครับผม ถูกรางวัลที่ห้าลอตเตอรี่รางวัลที่ห้า30ใบนะครับคนมาเต็มเขาเจ้ามาแสดงความยินดีนำนะครับเนาะเขาเจ้าดีใจนำคนมาเต็มบ้าน นะครับผม FC จะถามเลยครับบ้านเลขที่เท่าไหร่บ้านเลขที่48เด้อพี่น้องนะครับบ้านเลขที่48คนมาเต็มบ้านนะครับ ดีใจเขาเจ้าว่าโอ้บ่าวเฒ่าถูกรางวัลที่ห้า ถูกตั้ง30ใบในความฝันถูก30ใบ นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าบ่าวเฒ่าที่ ซื้อลอตเตอรี่น้ำเจลอตเตอรี่เพิ่นกับลูกสาวเพิ่นนั่นก็ประมาณเกือบ40ใบ40กว่าใบ30 40ใบเมื่อวานก็ได้950มานะครับก็เลยมา เสี่ยงฝันเมื่อคืนนะครับผมก็เลยมาเสี่ยงฝันท่านผู้ชมเอาลอตเตอรี่นี่เสี่ยงฝันอธิษฐาน นะครับ เขาเลยอธิษฐานเพิ่นนะครับกับฝันดีอยู่พี่น้อง ฝันนะครับ ดีใจหลายนะครับผมดีใจหลาย ครับ ปรับกล้องเลยพี่น้อง ดีใจหลายคนมาเต็มเฮียนเขาเจ้ามาแสดงความยินดีนำกับว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ห้า30ใบที่พี่น้อง นะครับผมโอ้30ใบนี่แหละครับในความฝันฝันเมื่อคืน นะครับจะมี FC เพิ่นถามมาบางคนก็ว่าบ่าวเฒ่าคือฝันดูแท้ครับกับบ่อนั่นที่พี่น้องครับเมื่อใดตั้งจิตอธิษฐานนะครับจะจังขอเพิ่น นะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเนี่ย เสียดายนะครับผม เนาะแล้วก็ตัวเลขที่บ่าวเฒ่าลงไห้ก็ลงไห้ตั้งแต่วันที่2นะพี่น้องเนาะกับลงไห้ท่านผู้ชมตั้งแต่วันที่2ก็มีตัวเลขอยู่หางเดียว950เนาะครับก็มี FC ท่านผู้ชมครับจะแจ้งในน้ำ FC ถามมาว่าบ่าวเฒ่า อย่าลืมเด้อแม่ก่อนเลขดังวังสามหมอ งวดที่ผ่านมาเลขดังวังสามหมอแม่ก่อนให้มามี50 53 53ตรงๆท่านผู้ชม กับ แม่ก่อนทั่วไปเพิ่นบ่รับสายพี่น้องเพิ่นอาจจะยุ่งยากบ่หรือจังไดแม่ก่อนกับรับสายบ่าวเฒ่าในเด้อแม่ก่อนเด้อเนาะครับผม FC เพิ่นถามหาเนาะครับรับสายบ่าวเฒ่าแน่นะครับผมฝากถึงแม่ก่อนท่านผู้ชม <laughs> มาแม่หรือจังใดหรือเพิ่นท่านได้บ่นะครับหรือเพิ่นยากนะครับเพราะ FC ถามมาว่าบ่าวเฒ่าอย่าลืมเลขดังวังสามหมองวดที่ผ่านมานี่ เข้า53ตรงๆ53ตรงๆเด้อครับเลขดังวังสามหมอเอาเนาะครับแต่มีถามอีกว่า แม่FC ที่เพิ่นตีความฝันให้บ่าวเฒ่างวดนี้เพิ่นตีให้บ่กับมี FC หลายท่านนะครับเพิ่นก็ตีมาบ่าวเฒ่าอย่าลืมเด้องูใหญ่5หัวขึ้นจากบ่อน้ำเพิ่นว่า5หัวครับตีเป็น5งู7570เนาะพี่น้อง ครับเพิ่นว่า570บ่าวเฒ่าจะลงพี่น้องตีซอยกัน ฝันว่าถูกรางวัลที่5 30ใบ นะครับคนมาเต็มเขาเจ้ามาแสดงความดีใจนำท่านผู้ชมเต็มบ้านบ่าวเฒ่าก็ดีใจว่าของถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่รางวัลที่5เนาะครับบ่าวเฒ่าจะตีตัวนี้ท่านผู้ชม นะครับไอ ของไอ แม่เพิ่นที่เพิ่นตีให้ FC เพิ่นตีให้คือ570ท่านผู้ชม570ก็จะมาแต่70แท้เนาะท่านผู้ชมเนาะกับราคาฝันมาถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่5 30ใบ530พี่น้อง จะเน้น530อีกเด้อท่านผู้ชมเด้อ30นี่ตัดเอา นะครับ30นี่ตัดเอาเน้นนี่แหละครับผม30 70เอา นี่นะครับแต่ว่าเน้นคือจะเน้นแค่950กับ530นะครับผม แต่ว่าก็จะมีเพิ่ม 2ตัวตัดให้คือ30กับ70ท่านผู้ชมนะครับผมเอาเดี๋ยว มาดูตัวเลขด้วยกันนะครับไปดูตัวเลขด้วยกันไปเบิ่งตัวเลขน้ำกันนะครับผม ครับท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้แหละครับเมื่อวานได้ลอตเตอรี่ตัวนี้มาท่านผู้ชมครับ กับ950กับตรงกับในความฝันนะครับเนาะที่เพิ่น ที่งูใหญ่เพิ่นเอากับหางเขียนตัวเลขให้950นี่ครับเลยเอาลอตเตอรี่ นี่ครับผม ชุดนี้เสียงฝันอธิษฐานเนาะครับ ฝันนะครับ ฝันว่าถูกรางวัลที่ 5 30 ใบท่านผู้ชมนะครับ คนก็มาเต็มบ้าน กับบ่าวเฒ่ากันในความฝันก็ดีใจพี่น้อง ว่ากับของถูกรางวัลที่ 5 ตั้ง 30 ใบ อันนี้เป็นชุดที่บ่าวเฒ่านะครับเนาะ ได้ลอตเตอรี่จากเจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นไว้ 5995 5005 นะครับ เมื่อวานได้ชุดนี้มาเพิ่ม 950 นี่ก็ 5775 นะครับ นี่คือตั้งแต่บ่าวเฒ่าลงตั้งแต่ต่องวดนะครับ นี่ครับ 950 นะครับ เน้นให้ก็คือ 50 59 75 นะครับผม แล้วก็ 65 ชุดที่เน้นให้นะครับ อันนี้ 570 แม่ FC นะครับ เพิ่นตีความฝันให้ เพราะว่า FC เพิ่นถามมาว่าแม่เพิ่นตีความฝันให้บ่นะครับ 570 นะครับ งูใหญ่ห้าหัว งูเป็นเจ็ด หรือจะมัก 60 560 ก็แล้วแต่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ อันนี้บ่าวเฒ่าตีความฝันเมื่อคืน ถูกรางวัลที่ 5 30 ใบ ตียังสีเลยล่ะครับท่านผู้ชม 30 70 ก็แล้วแต่ผู้มัก แต่ว่าบ่าวเฒ่าเน้นให้คือเก่าเด้อพี่น้อง กับ 950 นะครับ 50 59 75 65 เน้นให้สี่คู่นะครับ บนล่าง ถ้าวิ่งครับ วิ่ง 5 งวดนี้นะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอ นี่ครับ ลอตเตอรี่ที่บ่าวเฒ่าได้ไว้ก็คือ 5995 นะครับ 5995 50 ครับ โอ้ 950 นะ ชุดนี้ก็ได้อยู่ท่านผู้ชม นี่ครับผม 950 ตกลงได้สี่ใบครับ 950 ได้สี่ใบครับ 950 ได้สี่ใบ เมื่อวานได้มาสามใบพี่น้อง ไปพ้อพอดี 950 ก็เลยมาเสี่ยงความฝันอธิษฐานนะครับ อันนี้ก็ 5775 นะครับ ก็เลยฝันว่าถูกรางวัลที่ 5 ท่านผู้ชม ถูกรางวัลที่ 5 30 ใบนะครับ โอ้ ดีใจ คนมาเต็มบ้าน บ้านเลขที่ 48 เด้อพี่น้องครับ FC เพิ่นถามบ่าวเฒ่าบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับ ก็มีเพิ่มคือ FC เพิ่นถามมาว่าแม่เพิ่นตีความฝัน แม่ FC ตีให้ 570 นี่ฝันเมื่อคืน ฝันย้ำ 530 นะครับ มีเพิ่มกับ 30 กัน ตัวกันตัวรองบ่มักบ่เป็นหยังครับ ให้เน้นที่ชุดเดิม 950 50 59 75 65 ครับ ผู้ใดมัก 90 กับ 71 นะครับเนาะ อันนี้ตีก็ลงให้ตั้งแต่ที่แรกหกคู่ครับ มี 50 มี 75 มี 90 มี 65 มี 59 มี 71 บ่าวเฒ่าลงให้ตั้งแต่วันที่ 2 เนาะครับท่านผู้ชม ครับ แคปหน้าจอครับผม นะครับ